สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ RnKtv นะครับกับซีรีส์ IwanabeCarry กับเกม Dota 2 วันนี้เรามาพบกับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Spirit Breaker นะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นฮีโร่สาย Strength นะครับตีใกล้ ทำ Damage Burst ได้ค่อนข้างแรงและเร็วและชุดเดียวเท่านั้นนะฮะคุณผู้ชม แต่ว่าในเกมนี้เนี่ยผมจะพยายาม เอาฮีโร่ตัวนี้มาเล่นในตำแหน่ง core หรือว่าตำแหน่ง carry เพราะคนไทยหัวใจ carry ครับผม ดังนั้นแล้วเนี่ย คิดว่าคุณผู้ชมทุกคนเนี่ยคงจะชอบกันนะครับ เรามาพูดถึง skill กันนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวจะอธิบายไม่ทันสำหรับฮีโร่ตัวนี้เนี่ยมีจุดเด่นในเรื่องของความเร็วในการวิ่งนะครับผมจะวิ่งเร็วมากครับวิ่งอย่างกับจรวดนึกว่ารถฟอร์มูล่าวันนะครับคุณผู้ชมคงจะได้เห็นไปแล้วเมื่อไฮไลท์จากต้นคลิปนะครับก็มาจาก skill ของฮีโร่ตัวนี้นั่นเอง skill ของฮีโร่ตัวนี้เนี่ย skill ที่ 1 ก็คือ skill Charge of Darkness เนี่ยครับจะเป็น skill ที่เวลากดใช้จะล็อกเป้าหมายครับล็อกตำแหน่งไหนก็ได้ครับขอแค่เห็นนะฮะขอแค่เห็นนะครับมันจะทำการล็อกเป้าหมายที่เป็นศัตรูนะครับไม่ว่าจะเป็น creep หรือจะเป็นฮีโร่หรือเป็นรถถังอะไรก็ได้นะครับขอแค่เพียงเราเห็นเท่านั้นเมื่อเรากดใช้ปุ๊บมันจะวิ่งชาร์จเข้าไปวิ่งเป็นเส้นตรงทะลุผ่านทุกสิ่งทุกอย่างแล้วใครที่ขวางทางอยู่มันก็จะชน stun ไปเลยนะครับส่วน skill ที่2 skill Bulldoze จะเป็น skill กดใช้แล้วมันจะเร่งความเร็วในการวิ่งให้กับ Spirit Breaker นะครับและมันยังทำการเพิ่ม Status Resistance หรือค่าการต้านทานสถานะนั่นเองนะครับก็ยิ่งโดนติด stun ก็ stun แป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับโดนติด slow ก็ slow แป๊บเดียวอะไรประมาณนี้คร่าวๆนะครับส่วน skill ที่3เนี่ย skill เด็ดเลยคือ Greater Bash ที่ผมอัพขึ้นมาเป็น skill แรกนี้นะครับก็คือจะทำ damage ตาม Movement Speed หรือตามความเร็วในการเคลื่อนที่ของเรานั่นเองยิ่งเราวิ่งเร็วเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งทำ damage แรงเท่านั้นจะ combo กับ skill ที่ 1 ก็คือ skill ชาร์จเนี่ยพอเราชาร์จไปปุ๊บในจังหวะที่โดนชนกับศัตรูครับมันจะติด skill 3 แน่นอน 100% 1 ฮิตนะครับก็นั่นแหละครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าท้ายคลิปจะเป็นยังไงส่วน ulti skill Nature Strike เนี่ยครับเวลากดใช้มันจะไล่แป๊บหนึ่งนะครับหลังจากนั้นมันจะ warp ไปด้านหลังศัตรูแล้วก็ชนติด skill 3 เด้งกลับมานั่นเองเดี๋ยวจะได้เห็นกันนะครับก็จังหวะนี้จังหวะยืนเลนก็พยายาม aggro creep dart creep deny creep ไปพยายามทำให้ชินนะครับเน้น creep นะครับไม่เน้นฮีโร่นะเกมนี้เน้นทรัพยากร creep ก็ผมมากับไทนี่ครับจังหวะนี้ยังไง Anti-Mage ไล่ไทนี่เข้ามาเอาไทนี่จะตายไหม ไทนี่ stun สวนมาผมชาร์จ skill 1ชนไปเปี้ยงครับผม Anti-Mage เกือบตายครับคุณผู้ชม Anti-Mage blink ออกไปเลย นี่ <laughs> คือเหตุผลว่าทำไมผมต้องอธิบาย skill ก่อนเห็นไหมครับเพราะว่ามันเกิดขึ้นเร็วมากเมื่อกี้เนี่ยผมตีติด skill ที่ 3 พอดี แล้วก็เป็นจังหวะเดียวกับที่ไทนี่เขา stun Anti-Mage ผมก็เลยชาร์จ skill 1เข้าไปจะเห็นว่า Anti-Mage เนี่ยติด stun รัวๆเลยฮะก็เด้งถอยหลังกลับไป skill 3ของผมเนี่ย Greater Bash เนี่ยเวลาตีแล้วติด stun เนี่ยมันจะไม่เจ็บ stun ปกตินะคุณผู้ชมมันจะ stun แล้วเด้งไปข้างหลัง อันนี้แบบนี้ครับ ยังไงครับไทนี่ เอ้า ไมเดนจะตายแล้ว ไมเดนจุกป่า ตามหา ตามหา อยู่ไหนเอ่ย เจอแล้วครับ เรียบร้อยครับผม แหม เสียดายไม่ได้ first blood นะครับ เอาไทนี่เราจะตายไหม Anti-Mage วิ่งดักหน้าไทนี่เด้งเลือดขึ้นมา ไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นแล้วครับ จังหวะนี้ รอดตัวไป <laughs> แหม เอาตั้งแต่ต้นคลิปอีกแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ดุเดือดจริงๆ สกอร์นำไป 2-0 แล้วครับ ก็สำหรับไอเทมนะครับ เราจะเน้นไปที่การเพิ่ม movement speed นะครับ ผมขึ้น ตอนนี้ผมให้รองเท้ามาส่งแล้วครับ เอ้า โดนล็อกครับจังหวะนี้ โดน slow อีก เอายังไง จะตายไหม กินแทงโก้เติมเลือดขึ้นมาก่อนครับ เลี้ยงเลือด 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 รอดตัวไปครับผม <laughs> ถ้าเป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่ Anti-Mage ผมอาจจะตายแล้วนะ เพราะว่าผมโดนไมเดนแช่แข็งแล้วก็ slow Anti-Mage ตีฟรีๆ ความน่ารำคาญของเวลาที่เราเจอ Anti-Mage เนี่ย จะเห็นว่า mana เราหายเกลี้ยงเลยครับคุณผู้ชม ดูฮะ หลอด mana ผมครับ หลอดที่2 หลอดสีฟ้าที่อยู่ข้างล่างหลอดเลือดอะครับ นั่นแหละครับ <laughs> เพราะว่าเราโดน Anti-Mage ตี พอ Anti-Mage มันตีมันก็จะ burn mana เราไปเรื่อยๆครับ นี่คือความน่ารำคาญของมันเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วมันก็ฆ่ายากด้วยคุณผู้ชมว่ามันมี skill blink เพราะฉะนั้นในเลนเนี่ยเราจะเน้นฆ่าไปที่ Crystal Maiden <laughs> เนี่ยครับตีติด Counter Blast อีกแล้ว เอาไทนี่เจอ Crystal Maiden หรือเปล่า โยนกลับมาให้ด้วย ชงมาแบบนี้ก็ต้องจัดซะหน่อยครับ พุ่งชนไป1จังหวะ ตีไปเปี้ยง เปี้ยงไทนี่โยนไม้มาเรียบร้อยครับผม ไมเดนแตกไปอีกหนึ่ง Anti-Mage ช่วยเหลืออะไรไม่ได้เลยนะครับ จะเห็นว่าเมื่อสักครู่นี้จริงๆแล้ว mana ผมไม่พอนะ แต่ว่าผมอะซื้อไอตัวลูกมะม่วงเนี่ยฮะ มาติดตัวไว้ เวลาเรากดใช้เนี่ย เราจะได้ mana ฉุกเฉินขึ้นมา ใช้นะครับ น่าจะได้ mana 60 มั้งถ้าผมจำไม่ผิด นะครับ ก็นี่แหละ เราโดน burn ไปเสร็จปุ๊บกดแทงโก้เด้งมาผมก็ชาร์จได้พอดีเลยนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมครับ last creep deny creep นะครับ การ deny creep จะทำให้ฮีโร่ศัตรูไม่ได้ EXP นะครับ ก็คือเขาจะเวลช้ากว่าเรานั่นเอง เอาไมเดนมาล็อกมา slow อีกแล้ว จังหวะนี้ยังไงกินแทงโก้เติมเลือดขึ้นมา ยังไงครับ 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 โอ้ย จะรอดไหมเนี่ยผม หนียาวๆ หนียาวๆ <laughs> mana ก็หมดเลือดก็หมดเรียบร้อยนะครับ วิ่งกลับบ้าน <laughs> ก็จังหวะนี้เราก็ไปส่องเลนอื่นกันครับ เผื่อว่าถ้าเกิดว่า มีเลนไหนที่แบบมีโอกาสได้ kill เราก็จะส่องไว้นะ เพราะว่า skill หนึ่งเราชาร์จได้ทั้ง map อย่าลืมนะครับว่าเราเลือกล็อกเป้าหมายได้ทั้ง map นะขอแค่เราเห็นตัวศัตรูเท่านั้นเนี่ยอย่างจังหวะนี้อันนี้ก็ล็อกได้แต่ว่าผมคิดว่าซาลาด้าตายแน่ๆผมเลยไม่ล็อกไปนะครับ sniper zoom แล้วเรียบร้อยนะฮะซาลาด้าตาย ผมก็เลยเลือกที่จะ warp ลง ตอนนี้ผมยังไม่เลเวล6เลยนะครับ แต่ Anti-Mage เป็นเลเวล6ไปละ เนี่ยเรียบร้อยเลเวล6แล้วครับกะว่าจะหา kill Anti-Mage วิ่งมา อุ้ยไม่กล้าเข้า kill เลยครับผม เพราะว่า Tiny ไม่อยู่ มี Crystal Maiden คอยคุมเลนอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้น อยู่ไกลๆไว้ครับ ไกลๆไว้ใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบนะครับ ฮีโร่ตัวนี้มันต้องใช้ของนิดนึง เอ้า โดนล็อกครับวันนี้ติด slow อีกผม พลาดแล้ว ชนไปหนึ่งจังหวะ เอ้า Maiden ulti oh my god เรียบร้อย Maiden ulti Anti-Mage ulti ตัวแตกไปเลยครับผม เพิ่งจะ warp ลงมาแท้ๆ คุณผู้ชม สำหรับ item ผมขึ้นรองเท้าเป็น Phase Boots นะครับ รองเท้าสีม่วงๆนี้นะฮะ เวลาเราขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะเป็นรองเท้าประเภทกดใช้นะ เวลาเรากดใช้มันจะเพิ่ม movement speed ให้เราแป๊บหนึ่ง เพราะฉะนั้นเวลาเรากด skill 1เพื่อชาร์จ แล้วก็วิ่ง ไปเนี่ย แล้วจังหวะที่เราใกล้จะชนแล้วอ่ะคุณผู้ชม เราก็กดรองเท้า มันก็จะทำให้เราเพิ่ม movement speed ขึ้นมาอีก เนี่ยอย่างตอนนี้ผมชาร์จวิ่ง 665 เลยคุณผู้ชม เร็วมากนะ เร็วมากนะครับ อันเนี้ยเหมือนตอนนี้เหมือนจะดูช้าแต่เดี๋ยวคุณผู้ชมดูท้ายเกมนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนี่ครับวิ่งธรรมดา340 นะครับ ตอนกดรองเท้าวิ่ง 407 เห็นไหมฮะ เอาจังหวะนี้ Tiny ไปเจอ Maiden ครับ ยังไง โยนกลับมาให้ผม ulti สวนหน้าไปหนึ่งทีครับ แล้วก็วิ่งมาตีครับผม ตีธรรมดาก็เพียงพอแล้วนะครับ Maiden ตายไป เราจับ skill 3ขึ้นมานำเลยนะครับ skill 3ผม Greater Bash ตอนนี้เต็มแล้ว แล้วก็ตามมาด้วย skill 1นะครับ skill 2เรายังไม่มีความจำเป็นที่ต้องใช้ตอนนี้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจะเอาไปเล่นตามเนี่ย skill 2เนี่ยจะเอาไว้ใช้แบบว่าเวลาเรา gank บ่อยๆอะครับ เพราะว่ามันเพิ่ม status resistance เอาไว้แค่1ก็พอฮะเอาไว้แบบช่วงต้นเกม จังหวะนี้ Anti-Mage ต้องเป็นเป้าหมายเพราะ Sniper ลงมาแล้ว Tiny โยนไปหนึ่ง ชนไปหนึ่งทีครับ Sniper มาช่วยยิงเรียบร้อยครับผมแตกครับ เอ๊ะเมื่อกี้เหมือนผมเห็น Tiny โยนอะไรสักอย่างใส่ Anti-Mage เขาโยนไปไหน สงสัยผมตาฝาดนะครับคุณผู้ชม อ้าวเพื่อนเราลงมา4ตัวเลยเฮ้ยเลนล่างก็เรียบร้อยครับผม เลนล่างก็ได้ป้อม tier 1ไป เอ้าเลนบนเขาได้ป้อม tier 1ไปแล้วนะครับ จังหวะนี้เห็นไหมเจอ Invoker ตรงกลางผมก็ล็อก Invoker ไว้ แล้วเวลาเราล็อกเนี่ยเพื่อนเราเห็นด้วยนะคุณผู้ชม ไม่ใช่มีแค่เราที่เห็นอยู่คนเดียว คือศัตรูจะไม่มีทางวิ่งเข้าเขาเรียกว่าอะไรอะโซนที่เป็นพื้นที่สีดำที่เป็นหมอกอะไม่มีทางหลบเราได้ ถ้าเราล็อกได้นะ อันนี้ ผมรอ skill cooldown มา cooldown มาแล้วครับ ชน Invoke ไปหนึ่งทีเพียงกู3ตัววิ่งหนีก่อนครับคุณผู้ชม <laughs> 3ตัวอย่างนี้เราไม่ยุ่งนะครับ <laughs> เราไม่ยุ่งนะ <laughs> เอา Invoker หลงฝูง น่าจะตายแล้วเรียบร้อยครับผม ซาลาด้าหนีไม่ได้ครับ โดน Disruptor ขังไว้ ผมหาจังหวะอยู่ครับ จังหวะนี้ ulti อัดใส่เลยนะฮะ เพื่ออะไรครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าผมชาร์จแล้วพุ่งไปชนเนี่ย มันอาจจะเด้งไปอีก แล้วเพื่อนเราก็อาจจะหันมาด่าเราได้นะครับ ว่าเอ็งจะชนมันไปทำไมวะ เพราะนั้นเรา ulti ดีกว่านะ เพราะ ulti เราจะ warp ไปข้างหลังอย่างที่ผมบอกมันจะ warp ไปมันก็ตีกลับมา อย่างเงี้ย ก็จะเป็นการ kill แบบง่ายๆนะครับ เกมนี้เพื่อนเราเรียกว่าเดิน gank รัวๆเลยนะฮะ ไทนี่เขาน่าจะไม่ได้เล่นเป็นสายแท้งนะผมไม่แน่ใจ เพราะว่าเขาน่าจะขึ้นเป็น blink เลยเพราะว่าเขา
Your top tower is under attack.
burst แรงเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยเกมนี้เนี่ยผมทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นผมแบบ kill เวอร์ๆนะครับ เพราะว่า sniper เขาเป็น carry อยู่แล้วเขามาคู่กับ Disruptor ตั้งแต่ต้นคลิปเขาก็ kill ไปเยอะละ เพราะฉะนั้นผมจะเป็น เกมนี้ผมจะเล่นเป็นแบบออกแนวเป็นแบบว่า burst ให้แรงที่สุด 1 ชุดแล้วก็ ออกนะครับ ตายไม่ตายค่อยว่ากันให้เพื่อน เราเติม
Your top tower is under attack.
<laughs> แต่มันทำได้เดี๋ยวคุณผู้ชมคอยดูว่า เฮ้ยแล้ว carry ต้อง kill เยอะๆสิ เดี๋ยวคุณผู้ชมคอยดูท้ายคลิปนะครับว่า kill ไม่เยอะก็เป็นประโยชน์กับทีมได้ นะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นกัน เกมนี้เรามี sup สุดโหดอย่าง Disruptor นะครับ Disruptor เนี่ยมี skill กรงขังอย่างที่คุณผู้ชมเห็นตอนที่อยู่เลนกลางเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็ ulti ของ Disruptor เนี่ยจะเป็น skill รมควัน ทำ damage แล้วก็ใบ้ศัตรูด้วยศัตรูไม่สามารถใช้ skill อะไรได้เลย ในนั้นค่อนข้างขี้โกงเลยทีเดียว
Radiant structures are fortified.
Anti-Mage วิ่งขึ้นมาจอแจ๊ผมไม่ค่อยอยากจะยุ่งกับเขาเท่าไหร่เพราะว่าเขามี blink อ้าวเพื่อนเรา warp มาเติมอย่างนี้รอจังหวะสวนครับพุ่งชนไปหนึ่งเห็นไหมลมควันนี่ฮะ ulti ให้เขาเด้งอยู่ใน ulti ของ Disruptor เนี่ยแหละครับยังไงก็ตายครับผม <laughs> เพราะว่าเขา blink ออกไม่ได้เขาเดินหนีอย่างเดียวแล้วเขาก็โดนกรงขังอีกเนี่ยนะครับอ้าว มาจากไหนเนี่ย Invoker สงสัยตกรถนะครับไม่ได้คุยกับเพื่อนเพื่อนบอกเพื่อนกูกลับแล้วนะครับ Invoker เพิ่งมาเนี่ยฮะเพื่อนเรา warp มาแล้วก็คือตอนแรกถ้าเกิดว่าเจอ Anti-Mage ตัวเดียวผมจะไม่ยุ่งเพราะว่ามัน kill ยากนะเพราะผมชนไปเปี้ยง Anti-Mage ฟันสวนมาแล้วก็ มันก็ blink หนีไป อะไรอย่างเงี้ยครับ
Your middle tower is under attack.
หรือไม่ถ้าเกิดว่าผมไปฟันสวน Anti-Mage ผมอาจจะตายเอง <laughs> เวลาใช้ skill Bulldoze มันจะ cooldown นานที่สุดเอ้ยมันจะเวลากดใช้แล้วมันจะอยู่นานที่สุดนะ skill 2อยู่นานสุด skill รองเท้าจะอยู่แป๊บเดียวเพราะนั้นเวลาเรากด skill 1ชาร์จไปแล้วเรากด skill 2ก่อนแล้วค่อยกดรองเท้านะครับ ตอนใกล้จะชนแล้วนะ ตอนใกล้จะชนแล้วเพื่อที่จะ boost damage ขึ้นมาอย่างแบบเนี้ยผมล็อก Invoker มาไม่แน่ใจว่าจะ kill ได้หรือเปล่านะครับ มาแล้วครับจะถึงแล้ว เห็นไหมผมกดแล้วนะฮะชนไป เปี้ยงเอา Invoker เขา wind walk นะครับเสียดายจริงๆเอา Windrunner มาล็อกใช้ได้ kill ไปแล้วเรียบร้อย ยัง นึกว่าได้ kill ไปแล้วสำหรับ item ผมขึ้น Phase Boots เสร็จผมก็ขึ้นมาเป็น Echo Sabre เลยนะครับเนี่ย item ชิ้นที่2ข้างๆรองเท้าเนี่ยครับ Echo Sabre เนี่ยเวลา item ไม่ติด cooldown เนี่ยเราจะได้ตีเบิ้ล2ที นะครับเพื่อเพิ่มโอกาสติด skill ที่3นั่นเองนะครับจังหวะนี้ผมหาเจอเป้าหมายแล้วครับไมเดนเจ้าเก่า Hello หวัดดีล็อกมาแล้วครับชนไปเปี้ยงหนึ่งที่เขาหายตัวครับ Windrunner ยิงโอ้โหเกือบตาย เอาเจอตัวแล้วครับล็อกน่าจะตายครับ <laughs> ผมปล่อยแล้วเห็นไหมฮะก็คือผมชนเสร็จปุ๊บคือหมดหน้าที่ผมละ <laughs> หมดแล้วจริงๆคือเวลาเล่น Spirit Breaker เนี่ยคุณผู้ชมมันจะเล่นประมาณนี้แหละเพราะว่าเราจะชาร์จชนเสร็จปุ๊บเราก็ออกเลยนะครับได้ไม่ได้ค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยหาจังหวะเข้ามาใหม่ ครับตอนนี้ผมเริ่มอัพ skill 2ตามขึ้นมาละ พอได้ Echo Sabre แล้วเนี่ย มันตีติด2ตี2ทีติดกันแล้วก็มันเพิ่ม mana regen ด้วยคุณผู้ชมมันก็เลยชอบที่จะออก
Enemy's middle tower has fallen.
ครับจังหวะนี้เพราะว่าผมเห็นไม่มีใครมาดันนะฮะผมก็ดันมาทำคลิปมาเรื่อยๆครับเรา ต้องทำคลิปมาเรื่อยๆเพราะว่า
Your top
late game จริงๆแล้วเนี่ยเราจะสู้ไมเดนเอ้ยขอโทษครับเราจะสู้ Anti-Mage เราจะสู้ซาลาดาไม่ได้นะครับแถมยังมี Legion Commander อีกลำบากนะครับเพราะฉะนั้นเล่น Spirit Breaker เนี่ยต้องจบเลยเอาซาลาดามารอล็อกครับรอล็อก เอาไมเดนเขา wind walk มาโอ้โหเรียบร้อยเลยผมโดนทั้ง stun slow โอ้โหพายุพัดขึ้นทอร์นาโด EMP ระเบิดตุ่มแตก Space ครับผม Space เนี่ยเขาลงมา kill ผมถึง3คนเลยนะคุณผู้ชม เพื่อนเราก็จะฟาร์มสบายๆเมื่อกี้เห็นไหมว่าผมกด skill 2ไปด้วยนะผมติด stun ของซาลาดาแค่แป๊บเดียวเองติด skill น้ำแข็งของไมเดนก็แป๊บเดียวเหมือนกัน นี่ครับ Disruptor บอกว่าเฮ้ยรีบจบเถอะเดี๋ยว late game จะไม่ไหวเอานะครับเพราะว่า Anti-Mage เนี่ยเขาเป็น hard carry นะครับคือ late game มาเราสู้เขาไม่ได้แน่ๆอยู่แล้ว <laughs> แต่เราก็มี sniper ที่ตอนนี้ค่อนข้างที่จะรวยเลยทีเดียว เนี่ยครับเขาฟาร์มยับๆเลยฮะ จังหวะนี้ครับเหมือนจะมี fight เอาผมล็อกซาลาด้ามาแล้วเพื่อนเราไป burst น่าจะแตก เรียบร้อยครับผมแล้วผมก็มาล็อกตัวข้างล่างต่อแต่ว่าผมไม่ไปแล้วนะฮะเพราะว่าอะไรฮะเยอะครับผมนะฮะ4ครับ <laughs> ไทนี่แตกไปแล้วเรียบร้อย sniper ยิง Shrapnel โซนพื้นที่ให้ เอาเจอหาเป้าหมายก่อนครับหาเป้าหมายก่อน Invoker นี่แหละครับพุ่งมาแล้วครับชาร์จมาแล้วครับชาร์จมาแล้วครับชนไป1ที ulti เด้งกลับมาซ้ายจะไปไหนพ่อหนุ่ม เรียบร้อยครับผม ก็สำหรับ skill talent นั้นคุณผู้ชมก็เลือกอัพตามสถานการณ์ได้เลยนะ skill level 10 ก็เลือกเอาว่าจะเอา Night Vision หรือจะเอาเป็นเกาะนะครับจะเอา Night Vision หรือจะเอาเป็นเกาะ ส่วนเลเวล15 ก็ส่วนใหญ่ก็จะเลือกเป็นบวก damage 40 นะครับ อู้แรงนะคุณผู้ชมบวก damage 40 ส่วน talent ที่เราต้องการจริงๆคือเลเวล20 นะคุณผู้ชม เดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะรู้ว่าเฮ้ยเลเวล20 มันมีดียังไง ตอนนี้ผมรีบรีบหาเลเวลก่อนนะครับ และก็อีกอย่างหนึ่ง Spirit Breaker จะเล่นสนุกขึ้นเมื่อคุณผู้ชมมีไอเทมชิ้นนี้ครับ Shadow Blade นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมคีย์ไว้ละ Shadow Blade คืออะไร คือดาบ Wind Walk ครับ
The enemy's bottom tower has fallen.
เดี๋ยวก็จะได้เห็นนะฮะ
Onward.
ตอนนี้ผมล็อก Maiden ไว้อยู่เจ้าเก่า Hello สวัสดี ใกล้ถึงแล้วครับ กด
Your middle tower is under attack.
ชนไปหนึ่งทีสองทีสามทีเรียบร้อยครับผม แล้วผมก็ได้ Shadow Blade มาพอดีนะฮะ คือ step ในการกดเนี่ยคุณผู้ชมพยายามกดคือบางทีตอนผมเล่นเนี่ยผมอาจจะกดมั่วไปนิดนึง ก็เวลาเราก็ล็อกนะฮะล็อกไปพอเราใกล้จะถึงแล้วเรากด Bulldoze กดรองเท้าแล้วค่อยกด Wind Walk นะคุณผู้ชม เนี่ยฮะเห็นไหมฮะ ulti เด้งกลับมาจะไปไหนพ่อหนุ่มเรียบร้อยครับผมเห็นไหมครับ ง่ายๆเลยครับ หาเป้าหมาย kill ไปเรื่อยๆครับ ตัวไหนโชว์ map เราก็ล็อกไปเลยครับ เพราะว่าตอนนี้ไอเทมเราค่อนข้างพร้อมแล้ว เรามีรองเท้า Phase Boots เรามี Echo Sabre แล้วเราก็มีดาบ Wind Walk เวลากด Wind Walk เนี่ย นอกจากว่าศัตรูไม่รู้ตัวว่าโดนชาร์จเข้าใกล้แล้วเนี่ย เพราะว่าเรา Wind Walk เข้าไปไง ไม่พอครับ มันยังเพิ่ม movement speed นะคุณผู้ชม วิ่งแบบเอาว่าวิ่งแบบเร็วมากตอนนี้วิ่ง 735 ครับคุณผู้ชม กด buff ทุกอย่างไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า กดกดกด1,200ครับ ยังไงครับ ชนซาลาด้าไปหนึ่งทีมันหายไป1ใน4ดีอ้าว Windrunner มาช่วยเติมน่าจะตายเรียบร้อยซาลาด้าบ๊ายบาย ง่ายไหมครับ เอาไทนี่ไปโยนใครมาเห็นไหมโยนแอนตี้เมดมาก็คิวยากครับเพราะเขาบิงออกเนี่ย
I have their scent.
Radiant structures are fortified.
มันผมเจอเป้าหมายแล้วครับ Legion Commander ครับ ชนไปเปี้ยง เด้ง เด้ง ไม่ต้องขยับครับผม ulti กลับมาเห็นไหมฮะ เนี่ยครับคือแบบว่าพอเราชนเราก็ติด Aether Blast แล้วก็เราก็ulti เด้งเข้ากลับไปกลับก็เด้งไปเด้งมาอย่างเงี้ยคุณผู้ชม <laughs> ไม่ได้เล่นเลยนะครับ Legion Commander เมื่อกี้ <laughs> ตอนนี้เราเลเวล 20 แล้วนะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมจะสามารถเข้าทำเกมได้อย่างรวดเร็วนั่นเอง นี่ครับ คุณผู้ชมดูใน minimap นะ เนี่ยผมล็อกจะซ่อมไม่ได้อยู่ผมวิ่งมาจากบ้านเลยนะคุณผู้ชม ตอนนี้วิ่ง 935 เดี๋ยวรอดู full buff จะขึ้นไปเท่าไหร่ กด Bulldoze แล้วครับ 1,196 รองเท้ากดว่าพันเท่าไหร่นะเมื่อกี้ เห็นไหมครับ Maiden หายไปครึ่งหลอดคุณผู้ชม โอ้ my god น่าจะเรียบร้อยแล้วไมเดน นั่นแหละฮะ อ๋อ เอาต่อเนื่องสิครับ Invoker เรียบร้อยครับผม เนี่ยฮะ พยายาม skill 1มาพยายามใช้ skill 2มาพยายามใช้นะครับ เพราะว่า เราจะ
Your bottom tower is under the enemy's middle barracks has fallen.
วิ่งเร็ว มากๆ skill 2 ก็ลดเพิ่ม status resistance ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะโดน stun โดน slow อะไรเงี้ยแป๊บเดียวเพิ่ม
The enemy's middle barracks
โอกาสรอดชีวิตกลับบ้านนะเพราะบางทีเราพุ่งเข้าไปชนเปี้ยง
has fallen.
แล้วเจอเขารอรับอยู่ 3-4 ตัวอย่างเงี้ย ก็ปล่อยเมาส์ครับ <laughs> ตายแน่ๆ ตอนนี้ item ผมขึ้นมาเป็น Silver Edge แล้วนะครับ เหตุผลที่ผมขึ้น Silver Edge เพราะว่ามันคือขั้นกว่าของ ไอ้ดาบ Windwalk ครับ มันมีโอกาสที่เวลาตีแล้วจะติด critical ด้วย แล้วเวลาเราหายตัวแล้วโผล่ไปตีเนี่ย มันจะปิด passive ศัตรูด้วย อย่างฮีโร่ที่โดนอย่างซาราด้าอย่างเงี้ย ซาราด้าถ้าเกิดโดนปิด passive ก็คือเวลาซาราด้าตีไม่ติด stun เลยนะ เพราะว่า passive ของซาราด้าคือตีครบ 4 ทีแล้วจะติด stun แน่ๆ100%นะครับ นี่ครับผมล็อกมาจากบ้านเลยตอนนี้วิ่ง 1,000 ถ้วนคุณผู้ชม รอดูจะได้กด buff หรือเปล่า กด buff อย่าง 1,683 หายไปครึ่งหลอดคุณผู้ชม ulti มานั่นไงฮะ เกือบตายแต่มีเพื่อนเขามาซ้อนครับ โอ้จังหวะนี้ผมไปเอาความมั่นใจมาจากไหนครับเนี่ย5ตัว <laughs> โอ้ my god คำนวณ damage พลาดไปนิดหนึ่งนะครับ โอ้เจอ ultimate ทิปใส่หน้าแบบนี้ นี่มันหยามกันชัดๆเอาคืนไป ตายอีกแล้วครับ จังหวะนี้ผมตาย score kill ผมตอนนี้อยู่ที่3ตาย3แล้วก็ assist 16นะครับ เกมนี้เนี่ย ตอนนี้ score kill ทั้งเกมอยู่ที่6-30นะครับ เอ้า Windrunner เรียกได้ว่าไมเดนเกมนี้นี่ท้อแท้สุดๆนะครับ ใครเจอเป็นเปิดไมเดนนี่แหละ เพราะว่าเป็นฮีโร่สาย support ที่เลือดค่อนข้างน้อยคุณผู้ชม เลือดน้อยเกราะน้อยด้วย ก็นั่นแหละครับตกเป็นเป้าหมายง่ายๆเลย เรามาดูเพื่อนเราเล่นไปก่อนนะครับ จังหวะที่ผมตาย ultimate ดันบ้านยับยับเพราะว่าเขามี blink ไงครับเขาไปเคลื่อนที่จากตำแหน่งหนึ่งไปอีกตำแหน่งหนึ่งก็ค่อนข้างเร็ว เหมือนเรามีชาร์จเราก็วิ่งแบบจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งได้ค่อนข้างเร็ว หาเป้าหมายกันนะใกล้เกิดแล้ว ตอนนี้เกิดมาแล้วครับ หาเป้าหมายครับ เพื่อนเราไม่ดันต่อ งั้นผมดันเลนก่อนแล้วกันเพราะ ultimate มาดันเลนบนนะนี่ครับพอชาร์จพุ่งใส่ creep ตัวสุดท้าย เรียบร้อยเห็นไหมฮะ creep ตายทั้งกองคุณผู้ชมเนี่ยครับคือเหตุผลว่าทำไมในเกมแข่งเนี่ยเขาหยิบไปเป็นตำแหน่ง offlane หรือว่าตำแหน่ง support นะครับ เพราะว่ามันเคลียร์ creep ได้อย่างนี้แหละคุณผู้ชม มันทำ creep ได้ไม่ใช่มันเคลียร์ creep ได้มันทำ creep ได้ เพราะว่ามันชาร์จชนไปปึ้งหนึ่งก็ creep หายทั้งกองนะครับ ถ้าเกิดว่า item ไม่ได้เยอะขนาดนี้ก็อาจจะไม่หายแต่ว่า ก็เกือบตายอะครับ เอามี fight ตรงกลางครับ หาล็อกเป้าหมายก่อน ยังไงดี A A hello เจอแล้วครับ Invoker ครับจังหวะนี้ ล็อกมาครับ แต่ Bulldoze ผม cooldown อยู่ไม่เป็นไร ล็อกมาก่อน Invoke ชนไปเปี้ยง ulti เด้งกลับไปหูเกือบตาย นี่แหละ พอเรากด Bulldoze เห็นไหม ติดเอ้าโดน Maiden แช่แข็ง ร้อยเลย มาแล้วครับ Silent level 25 มาเมื่อสายไปแล้ว บวก damage skill 3ครับคุณผู้ชม sniper ยิงเป็นปืนกลเลยคุณผู้ชม แล้วก็ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่ง คุณผู้ชมจะเห็นว่าตอนผมใช้ ulti แล้วเนี่ยพอผมใช้ ulti เสร็จปุ๊บตัวผมกลายเป็นสีทองเหมือนมีสถานะ BKB นั่นเป็นผลมาจาก item ที่มีชื่อว่า Aghanim Shard นะครับไอจุด3จุดสีฟ้าๆนั่นนะฮะ ผม แอบซื้อมาตอนผมกลับบ้าน เมื่อตอนสักพักหนึ่งละไม่มีโอกาสได้พูดสักที นะฮะ ก็ Aghanim Shard กับ Aghanim Scepter เนี่ยคาถาฟ้าเกมที่แล้วเราก็ออกใช่ไหมเกมที่แล้วเนี่ยคาถาฟ้าเพิ่ม ulti ของ Dark Willow แต่เกมเนี้ยถ้าเกิดว่าออกเกมนี้ออกคาถาฟ้าเนี่ยมันจะไปเพิ่ม skill 1แทนนะครับเพราะฉะนั้นฮีโร่แต่ละตัวเนี่ยคาถาฟ้ามีผลไม่เหมือนกันคุณผู้ชมดูดีๆนะครับก่อนจะออกว่าควรจะออกหรือเปล่าเพราะว่าราคามันตั้ง 4,300 นะครับ ไอเทมต่อไปที่ผมจะขึ้นมาก็คือ ยาฉะแอนคายานะครับ เพื่ออะไรครับยาฉะเนี่ยเป็นไอเทมใส่ AGI แต่มันมีบวก
The enemy's top tower has fallen.
movement speed <laughs> เราต้องวิ่งให้สุดครับเกมนี้ส่วนคายาเนี่ยเป็นไอเทมใส่ INT มันบวก damage spell นะครับ ทุกอย่าง damage ที่ผมทำมาทั้งหมดเป็น damage skill หมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะชนแรงมากเนี่ยคุณผู้ชมผมได้มาแล้วนะ แล้วผมก็ขึ้น Wind Lace มาด้วยนะเนี่ยเอาทุกอย่างเลย movement speed อะไรที่บวก movement speed ใส่ไปให้หมดนะฮะ เพื่ออะไร เพื่อที่เราต้องการความแรงแบบ รถถังชนนะครับ10 ล้อชนดีกว่าไม่รถถังไม่เห็นภาพรถถังวิ่งช้าเอา10 ล้อชนดีกว่า ตอนนี้ได้ Haste Rune ด้วยจะมีโอกาสได้ชาร์จใครไหมชาร์จใส่ Legion Commander ครับ มั่นใจมากจังหวะนี้วิ่ง 1,200 1,500 ชนไปเปรี้ยงอุ้ยเขารอรับเต็มเลยครับ <laughs> ดีนะครับไหวตัวทัน เห็นไหมครับคุณผู้ชมเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นไหมเลือด Legion Commander หายไปครึ่งหลอดเลยนะ ครึ่งหลอดจริง Maiden hello สวัสดีจนตูม ulti อัดหน้าไปอ้าวเรียบร้อย Maiden แตกแล้วเราก็โดน duel ครับ skill duel ของ Legion Commander เนี่ยทะลุ BKB นะเมื่อกี้ผมติดสถานะ BKB อยู่แต่ว่าเขาก็ยัง duel ได้นั่นแหละครับ เรียกได้ว่าเป็น skill ที่ skill แบบพิเศษ skill หนึ่งแล้วกันนะครับ อ้าวสวัสดี Invoker ตอนนี้ผมเมื่อกี้ผม warp กลับบ้านไปเติม mana นะครับ Invoker Wind Walk เดินเล่นอยู่ ยังไงยังไม่รู้ตัวว่าโดนล็อกครับผมวิ่งมาด้วยความเร็ว 1,200 1,500 เอ้าโดนทอร์นาโดพัดขึ้นคุณผู้ชม แม่อดเห็นช็อตเด็ดซะแล้วไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราหาจังหวะเข้าใหม่ ก็ระหว่างนี้ ก็ไปหาดัน creep ดีกว่าทำ creep แต่ไม่ละเพื่อนเรา fight ต่อเราก็หาจังหวะพุ่งเข้าชนไปตูมคุณผู้ชมยังไงยังไง ulti เด้งกลับมาไปไหนจ๊ะ เรียบร้อยครับผม เห็นไหมฮะเวลาชนหนึ่งทีเนี่ยครึ่งหลอดเลยนะคุณผู้ชม แรงนะไม่ใช่ไม่แรง เอาตอน <laughs> กดล็อกใส่ Anti-Mage ตอน Anti-Mage กดโล่สะท้อนวิ่งชนตัวเองซะงั้น นั่นแหละครับ logic Dota2 warp กลับบ้านมาเติม mana แป๊บ หาเป้าหมายกันเจอแล้วครับ Storm Maiden วิ่งมาแต่ไกลเลยคุณผู้ชมดูใน minimap นะดูใน minimap ดูฮะวิ่งมาอย่างเร็วตอนนี้วิ่ง 1,900 1,093 ปั๊บปั๊บปั๊บ 1,776คุณผู้ชมครึ่งหลอดยังไงเกือบตาย เมื่อกี้ถ้ามี ulti ตายแน่นอน 100% นะครับแต่ว่าบังเอิญว่า ulti ผมติด cooldown อยู่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาจังหวะเข้าใหม่ นี่ครับ เห็นไหมครับจริงๆมันเล่นสนุกมาตั้งแต่ตอนเรามี Wind Walk แล้วนะพอเรามีดาบหายตัวแล้วเนี่ยเริ่มชาร์จใส่ใครไม่รู้ตัวแล้วเพราะว่าตอนเราวิ่งอยู่เราก็หายตัวไง ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า เกมนี้เนี่ยมันไม่มีใครแทง 100% ดังนั้นเนี่ยผมก็จะขึ้นเป็น Heart of ขึ้นเป็น Heart นะครับ item ของ เนี่ยฮีโร่สายแทงตอนนี้เลือดผม 4,700 เยอะมากนะ เลเวล28จอด้าไป ชาร์จมาแล้วครับ 1,776 จนเปี้ยงเอ้าเจอฮีโร่ข้างหลังหน้าตายเรียบร้อย duel เราบ่อยดีนัก คือความหมั่นไส้ส่วนตัวล้วนๆนะครับเพราะว่า Legion Commander เขา duel ล็อกผมไว้อะแล้วผมหนีมาไม่ได้คุณผู้ชมผมตายกับเขาไปตั้งกี่ทีแล้วอะ สกอร์ตอนนี้ 11-41 ครับ สกอร์ของผม kill ไป 7 ตาย 4 assist 20 คุณผู้ชม มีส่วนร่วมในการ kill ทั้งหมดในเกมนี้ถึง 27 kill เลยนะ <laughs> เพราะว่านี่แหละเพราะ skill หนึ่งเรานี่แหละมันพุ่งไปตรงไหนก็ได้ไงเนี่ยเอาอีกแล้วเจอเป้าหมายโผล่ในแผนที่ก็ล็อกครับ แล้วก็ชนไปตู้มครึ่งหลอดคุณผู้ชม นะยังมีเวลามา up talent สบายใจ เมื่อกี้เขา wind walk ขวางหน้าผมเฉยไม่งั้นเนี่ยผมได้ kill ไปแล้วแต่ไม่เป็นไรครับก็อย่างที่บอกไป carry ที่แท้จริงก็คือ sniper นะครับแต่ผมอยากเป็น carry ไงก็เลยพยายามที่จะเอ๊ะทำยังไงที่จะ boost damage แรงที่สุด จังหวะนี้ Invoker โดนผมล็อกมาอยู่ชนด้วยความเร็ว 1,700 ไปโอ้โหเกือบตาย ulti เรียบร้อยเลยครับคุณผู้ชม เห็นไหมครับ คุณผู้ชมเห็นไหม Invoker โอ้ my god item Invoker ก็ไม่ใช่น้อยๆนะ แล้วก็จบลงครับสำหรับเกมนี้โอ้ยเรียกได้ว่าใส่ยับตั้งแต่ต้นคลิป ก็เดี๋ยวเรามาดู scoreboard กันนิดนึงแล้วกันนะครับเนี่ยครับ ตอนนี้เราอยู่หน้า scoreboard นะคุณผู้ชมผมจะให้ดูนะ เนี่ยครับผมทำ damage ไป 32,078 sniper ทำ damage ไป 32,857 คุณผู้ชม เนี่ยผมบอกแล้วผมมา carry เห็นไหมครับ damage ใกล้เคียงกันเลย
ถ้าคุณผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ RnKtv ด้วยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ